สงครามนี้ยังไม่จบกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง เอาเลยไหม บางระจันขนเสบียงไปหมด ซ้ายขวา เดี๋ยวปืนใหญ่ไปยิงข้างหน้าแม่งเลยไปบุก ฆ่ามัน ฆ่ามัน เพื่อบ้านเมืองของข้า ข้าจะไปรบ เลือดนองข้าหนองให้แหละกูพูดอะไรวะ <laughs> ข้าจะไปสู้รบเพราะฉะนั้นการที่จะเดินทางด้วยช้าง ต้อง ต้องต้องเป็นของว่าข้าเองนะฮะข้าจะต้องไปสู้รบ กับเมือง พม่าป่ะลุง โทษครับ โทษครับโทษเนี่ย พอมีอาหารให้ข้าไหมข้าไม่กินอาหารมาสามเพลาแล้วข้าจะต้องไป สู้รบต่อเลย พอมีไหมแบบเดี๋ยวสั่งแก๊ปสั่งพุทธนะพุทธแพนด้านะ